ช่องผมโดนแฮ็กครับ ก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับ ถ้าผมลงคลิปนี้ได้แสดงว่าช่องผมได้กลับมาแล้ว เพราะว่าผมโดนแฮ็กช่อง หลักก็คือ KRK Channel นะครับ ห้าล้าน sub แล้วก็ KRK Studio ที่ผมลงอยู่ก็ เจ็ดแสน sub นะครับ ตอนนี้ผมโดนแฮ็กจากอะไรไม่รู้นะครับ อาจจะเกิดจากเอ่อเมลที่ลูกค้าเขาส่งมานะครับ แล้วมีลิงก์อะไรแปลกๆนะครับ ก็มันตอนนี้มันมาได้ทุกรูปแบบเลย ยังไงก็ระวังตัวกันไว้ด้วยนะครับ เวลาเราจะคลิกลิงก์หรือจะอะไรรับโฆษณา หรือแม้กระทั่งดาวน์โหลดอะไรแปลกปลอมเข้ามาในเครื่องก็สามารถโดนโทรจันตัวนี้ได้นะครับอ่ะช่องที่โดนแฮ็กนะครับ <coughs> คือช่องนี้ครับ KRK Channel นะครับ เป็นเป็นเกี่ยวกับ เอ่อเกม Minecraft นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าให้ดูนะครับอ่ะผมเข้าไปเมลแรก อันนี้คือเมลของช่องผมนะ ใส่รหัสผ่านไปเรียบร้อยปุ๊บ นี่ มันขึ้นว่า รหัสผ่านของคุณเปลี่ยนแปลงแล้วเมื่อไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมา คือผมอ่ะผมเพิ่งตื่นเลยเว้ย ผมเพิ่งตื่นแล้วผมก็แบบเป็นคนที่เช็คเมลตลอดเวลาใช่ไหม แล้วทีนี้ผมเข้าช่องไม่ได้ ผมก็เอะเอะใจ ก็เลยมาหาไลอันไลอันบอกว่าอะไรนะ มันมันเตะเราหมดเลยเนาะ
มันเตะเราหมดเลยทุกช่อง
เตะออกจากทุกเครื่องมือเลยครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยนแปลงเอ่อ อีเมล นะครับทำการเปลี่ยนแปลงอีเมล แล้วก็เบอร์มือถือนะครับ เดี๋ยวผมจะ เปิดให้ดูว่ามันเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง หากลืมรหัสผ่านนะครับ ไอ้ตรงเนี้ยสำคัญมากนะครับ ถ้าถ้าเกิดว่าเรามีไอ้แปดหลักตัวเนี้ยโหลด save ไว้ มันก็คือจะจะปลอดภัยนะครับ ไม่ใช่ปลอดภัย มันจะสามารถกู้คืนกลับได้ แต่ทีนี้เนี่ย ในเมื่อเราไม่มีอันนี้นะครับ เราก็มาดูที่รหัสหมายเลขยืนยันโทรศัพท์ ผมจะบอกว่าสมัยเนี้ยมัน มันจะยืนยันกี่ชั้นกี่ชั้นก็ช่างโดนแฮ็กเหมือนเดิมนะครับ นี่เบอร์ผมนะจะลงท้ายด้วยสามหนึ่งนะครับผม แต่อันเนี้ยมันกลายเป็นหนึ่งสี่ละ มันเป็นเบอร์ที่ที่มาจากที่ไหนก็ไม่รู้นะครับ อ่า ทีนี้ลองอันที่สามนี้ลองวิธีในการลงชื่อเข้าใช้ระบบพร้อมส่ง อันนี้เดี๋ยวผมขอลองก่อนว่าเป็นอีเมลหนึ่งนะครับ ก็คือสรุปแล้วเราก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมบอกวิธีการกู้คืนนะครับ อ่ะ ทีนี้มาดูอีกช่องหนึ่งนะครับ เป็นช่อง KRK Studio โดนแฮ็กเหมือนกัน
สตูดิโอ
นี่เมื่อหนึ่งชั่วโมงที่แล้วอ่ะมาดูกันนะครับว่าเบอร์เดิมหรือเปล่า หากลืมรหัสผ่านอ่าฮ่าเจ้าเดิม
คนเดียวกันเจ้าเก่าเจ้าเดิม
เจ้าเดียวกันเลย แล้วแล้วอันที่จริงมันมีการลงชื่อเข้าใช้ของอันนี้ไม่ใช่เหรอวะ
ของเมลอื่น
ของเมลอื่นอะเราวิธีอื่น เมื่อกี้มันยังเห็นอยู่เลยเนาะ
ใช่ใช่มันแล้วแต่เมลพี่
ไม่ไม่เมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลยเป็นเป็นเมลตัว E นำหน้า
เมื่อกี้เมล channel ใช่ใช่ใช่
<coughs> อ่ะทีนี้ อ่าสิ่งที่เราควรทำนะครับ อันนี้คือผมโดนแฮ็กอยู่นะ ผมยังไม่ได้ช่องคืนนะใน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 ขณะที่ถ่ายอยู่ สิ่งที่เราควรทำนะครับ เราควรเข้าไปที่ลิงก์ support นะครับ
YouTube Support
อ่า YouTube Support เข้าไปที่ YouTube Support ปุ๊บแล้วก็กรอกรายละเอียดนะครับ เขียนชื่อจริง เขียนภาษาไทยได้เลยนะครับ เพราะว่าเราตอนนี้เรามี YouTube Thailand เขียนชื่อจริงอ่ะดู เขียนชื่อจริงนามสกุล แล้วก็อีเมลที่สามารถติดต่อเราได้ ที่ไม่ใช่อีเมลที่ถูกแฮ็กนะครับ แล้วก็ รหัสช่อง รหัสช่องเนี่ยจะอยู่หลังอ่า YouTube Channel ก็คืออยู่อยู่หลังลิงก์นะครับอ่านี่มันคืออันนี้ครับเห็นไหมครับ มันคือ ยู อาร์ แอล ครับ
รหัส ยู อาร์ แอล
ใช่มันคือรหัส ยู อาร์ แอล อันนี้สามารถเปิดเผยได้เพราะว่าทุกคนเห็นเหมือนกันหมดนะครับ แล้วก็ก๊อปตรงนี้นะครับ ไปใส่ ในช่องรหัสช่องนะครับ แล้วก็ คุณสร้างช่องเมื่อไหร่ก็ผมก็พิมพ์ไปนะครับ เป็นวันที่ สิบเอ็ด เดือนเดือนสี่นะครับ สองห้าห้าแปด นะครับ แล้วก็อีเมลอีเมลใดคืออีเมลที่เชื่อมต่อก็คือผมคิดว่าผมคิดว่านะครับ KRK Channel กับ KRK Studio เนี่ยเมลผูกกันไว้อยู่ ฉะนั้นผมขอแนะนำนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณมีหลายช่องคุณแยกเมลครับ แล้วก็ผูกเป็นเป็นเป็นแนวนี้ครับกากบาท
เมลกลาง
กากบาทก็คือมีเมลสี่เมลครับ ถ้าคุณอยากเชื่อมนะเมลสี่เมล คุณอย่าอ่า two in เอ้ย three in one ก็คือมีมีมีเมลหนึ่งเชื่อมสองช่องไม่เอานะครับ ตอนนี้ผมโดนอย่างนี้เพราะว่าเมลหนึ่งเชื่อมเชื่อมสองช่องเผลอๆไม่ใช่แค่สองช่องด้วย
สามสี่ช่อง
เออสามสี่ช่องตอนนี้ แต่ว่าช่องช่องอื่น ช่องน้องเชียร์ช่องแซนดิสยังไม่โดน ช่องเพลงยังไม่โดนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะโดนไหม ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าเชื่อมกี่ช่องแต่ทีนี้วิธีการทำก็คือ เราต้องมีเมลเมลสำรองสองเมลนะครับ ต้องแยกกัน แล้วให้มันมา support ของแต่ละช่อง เวลาโดนแฮ็กมันจะได้ไม่โดนกันหมดนะครับ อ่าสองก็คือทำแบนช่องใช่ไหมมันคือการร่วมช่องคือเมลเมลเดียวเนี่ยมีหลายช่องเอาเข้ามา
ใช่ใช่
อย่าทำอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าช่องของคุณจะหายไปหมดเลยนะครับ แต่ว่าวิธีขั้นตอนในการดำเนินการในการย้ายช่องมันก็มีขั้นตอนเยอะ มันจะมีเวลาการย้ายช่องอะไรด้วย ในจังในในเวลาในจังหวะเวลาที่เรากำลังส่งเรื่องไปเนี่ย เขาไม่สามารถเอาช่องเราไปได้ทันทีนะครับ หรือถึงแม้ว่าเอาไปได้เราก็สามารถกู้กลับมาได้ หรือแม้กระทั่งในการเขาลงคลิป ที่มันผิดหลักชุมชน YouTube นะครับ ก็สามารถแจ้งไปทาง YouTube Support ได้ว่าเราไม่ไม่ได้เป็นคนลง เขาก็จะปลดให้ทุกอย่างเลย หรือแม้กระทั่งการลบคลิปในช่องเรา เขาก็จะกู้คืนกลับมาได้นะครับ ภายในเวลาที่กำหนด ฉะนั้นก็ไม่ต้องไม่ต้องเป็นกังวลไปนะครับ อืม ถ้าเราไม่ได้ทำอะไรผิดกฎของ YouTube จริงๆนะ โดยที่เราไม่ได้ทำอ่ะ
เขาเรียกว่าศรัทธาใน YouTube
ศรัทธาใน YouTube นะครับ หลังจากที่เรากรอกแบบฟอร์มอะไรให้เรียบร้อยเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ ส่งเรื่องไปนะครับ ผมก็ส่งเรื่องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์เนี้ยแปะไว้ด้านล่าง description นี้นะครับ เพื่อเป็นอุทาหรณ์อย่าตกใจไปนะครับ อย่าตกใจไป โดนแฮ็กบ่อยมาก แล้วแล้วผมนี่เป็นเหมือนเอ่อเป็นเหมือนเป็นเจ้าพ่อ YouTube เลย ซึ่งผมไม่ใช่ YouTube นะ มีหลายคนที่แบบโดนช่องโดนแฮ็กช่องมาแล้วก็มาถามผม ก็ผมก็ให้คำแนะนำไป สุดท้ายเขาก็ได้ช่องกันคืนนะนะครับ
ได้มาเราโดนเอง
แต่แต่แต่ผมก็โดนเอง แต่ช่องเชียร์ไม่โดนไม่ดูดิ <coughs> เข้าได้ปกติเลย
<laughs> สักพักเข้าไม่ได้
ไหนตอนแรกบอกว่ากันไว้ทุกอย่างไง
เอา
<laughs> มัน
เนี่ยเห็นปะน้องผมยังถามเลย
อะไรก็เกิดขึ้นได้
คือการสองชั้นมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรแล้วตอนเนี้ย
โอ้ย
โอ้โหอะไรก่อน
จริงเหรอ
จากทีเนี้ยเดี๋ยวมาดูกันว่า ผมจะกู้ช่องคืนได้ไหมนะครับโอเคไว้ดูวันวันนี้วันที่อะไร
วันนี้ที่เจ็ด
วันนี้วันที่เจ็ดเดือนสิบนะครับโอเคไว้เจอกัน เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ก็ได้เวลาที่ไอแฮกเกอร์มานี่มานี่ ได้เวลาแฮกเกอร์ดู ชิบะ <laughs> ช่องกูกลายเป็นช่องชิบะไปแล้วนี่นี่นะเดี๋ยวผมไปดูไลฟ์สดมันนะครับพันสองฮะ
เชี่ยคนดูพันสองไอ้
เดี๋ยวแป๊บนึงกูถ่ายลง story กูก่อนเอาแล้วช่อง KRK Channel ห้าล้าน sub กลายเป็นชิบะไปแล้วไอ้เหี้ย อะไรวะเนี่ย โอเคครับ กลายเป็นช่องแบบโปรโมทเหรียญเรียบร้อยแล้วแต่ว่าผมได้ทำการติดต่อยูทูบเบอร์เอ้ยติดต่อ YouTube
Support
Support ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยการที่เขาจะทำอะไรผิดกฎหมายหรือว่าผิดกฎชุมชน YouTube นะครับผมผมจะโดนกู้กลับมานะแต่ไอ้เหี้ยกูเพิ่งติดมาแรงกูเพิ่งติดมาแรงสี่ในเกในไอ้
YouTube ไม่ครับร้อยวัน
ไอ้ไอ้ไมครับร้อยวันผมอะคือไอ้เหี้ย
จะมาแรงหนึ่งอยู่ละ
เอาง่ายวิวตก วิวตกแล้วคือแบบว่าเออช่างมันแต่ว่านั่นแหละอันนี้คือทำให้เห็นนะครับว่าผมโดนละนะช่องไม่มีวิดีโอไม่มีวิดีโอไม่เป็นไรเดี๋ยวมันกลับมา
YouTube กู้กลับ
อ่าเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันกลับมานะครับก็ถามว่าไอ้พวกนี้มันทำเพื่ออะไรมันก็ทำเพื่อผลประโยชน์นั่นแหละครับผมก็ไม่ได้รู้สึกเอ่อกลัวอะไรมันนะเพราะว่าผมติดต่อไปแล้วใช่
ศรัทธาในไอ้พี่พี่ต้องบอกศรัทธาใน YouTube Premium ด้วยอ่ะ
ผมศรัทธาใน YouTube Support นะครับเออแต่
Support
แต่ถ้าช่องกู
กูบิน
ไม่ได้คืนถ้าช่องกูไม่ได้คืนเนี่ยคลิปนี้กูจะไปลงช่องใหม่แล้ว
เผา YouTube
แล้วกูจะ กูจะเอา กูจะเอาโล่เนี่ย
ทุบทิ้ง
ทุบทิ้งแม่งเลยยังไงก็
ฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะดูก่อนว่าถ้าเกิดว่าผมได้ช่องคืนก็แสดงว่าเอ่อ YouTube Premium ไอ้ YouTube Support เนี่ยเขา support เราจริงๆนะครับแต่ถ้าผมไม่ได้ช่องคืน
กระทืบ YouTube
บวกแม่งเลย โอเคผมว่าเจ้าเดียวกันเพราะว่าโดนแฮ็กเหมือนกันนะครับโอเคก็เดี๋ยวมาดูกันว่าผมสามารถกู้ช่องคืนได้หรือเปล่านะครับตอนนี้ก็ช่องในคลิปหายไปเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปก็น่าจะเป็นอีกช่องหนึ่งเนาะเป็น KRK Studio ไม่รู้ผมจะถ่ายทันหรือเปล่า
ใช่
<laughs> มาแล้ว
ไม่ถึงห้านาที
ชิบะมาอีกตัวแล้ว
ไอพี่ refresh อีกรอบหนึ่งของมันยิง stream แล้วจะได้ดูคนดูกัน
ไอ้เหี้ยตอนนี้ตอนนี้คนดู สี่พัน เลยนะครับในช่องห้าล้านนะฮะเออกูไลฟ์เกมยังไม่เยอะขนาดนี้เลยนี่แล้วก็ชิบะจ๋าเออชิบะ
สี่พันหนึ่ง ชุบชุบชุบจิบะชุบจิบะพี่ชุบจิบะ
จูจิบะจิบะเล่นกูแล้ว เดี๋ยวอันนั้นเหรียญด็อกไปอะไรนะ
ไปดวงจันทร์
ดวงจันทร์อันนี้ดังคารไอ้เหี้ยเอ้ย แม่งกูแบบโอ้ชิบะเอ้ยชิบะนะครับก็โดนไปสองช่องนะฮะก็ถามว่าตอนนี้รู้สึกยังไงช่องอะคลิปกูหายไปหมดเลยไอ้เบนก็น่าจะกู้ได้มันอ่า YouTube เขาบอกผมนะครับว่ากู้ได้โอเค ก็ไม่น่าจะมีอะไรร้ายแรงมากกว่านี้ละมั้งนอกจากช่องบินเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เอ่อก็คือเดี๋ยวมาดูกันตอนนี้ผมกู้ได้แล้วกันนะครับคลิปนี้ผมบอกวิธีการอันนี้ไปแล้วนะว่าจะต้องติดต่อ YouTube Support ยังไงนะครับ
สำหรับใครที่โดน
อืมสำหรับใครที่โดนผมไม่อยากให้ใครโดนไว้เจอกัน <laughs> ตอนนี้ก็ บอกข่าวดีฮะช่องบิน <laughs> ช่องกูบินแล
ไป้ลืมคริปโตทำแล้วแล้ว
ว ใช่อันนี้ก็เป็นช่องอ่าเจ็ดแสนอันนี้เป็นช่องเจ็ดแสนนะครับเป็น KRK Studio ได้ทำการอ่าระบบได้ยกเลิกการใช้งานบัญชีนี้เนื่องจากมีการละเมิดหลักเกณฑ์ของชุมชน YouTube ว่าซั่นแต่ผมก็ไม่กลัวครับเพราะว่า
ศรัทธาใน YouTube
เราศรัทธาใน YouTube Support นะครับนั่นแหละก็อันนี้บินแล้วนะทีนี้มาดูกันว่าห้าล้านซับจะบินไหมนะครับตอนนี้เขายังไลฟ์สดอยู่เลยนะ
คนดูเจ็ดพัน
นะครับอืม
แล้วพี่ช่องสตูดิโอคนดูเท่าไหร่นะพี่ตอนนั้นที่เรานั่งดูอ่ะ
เก้าพัน
เก้าพัน
ทั้งหมดก็สองหมื่นไงทำไมตอนผมไลฟ์สดไม่เยอะขนาดนี้วะ
แล้วสดช่องห้าล้านนี่คนดูสองร้อย
สองร้อยเออก็นะครับโอเคผมผมก็ขอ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 ประกาศเลยแล้วกันนะครับอืมไหนๆก็ได้ช่องทางการโปรโมทแล้วผมจะเปิดประเทศฮะ เป็นประเทศ จี ที เอ ครับผม
ชื่อประเทศอะไรพี่
ชื่อประเทศ KRK City ครับยังไงก็เดี๋ยวมาสอบ whitelist ที่หน้า Facebook นี่ดูหน้า Facebook ของผมนะจะมีลิงก์ Discord นะครับ
หรือไม่ก็เขียนใน Discord ไปว่า KRK ขีด talk พิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กได้หมดเลย
ใช่ KRK ขีด talk ปุ๊บแล้วก็เดี๋ยวเรามาสมัคร whitelist นะครับ
มีไมอะไรนะพี่ไมครับมีสังคม community ใน Discord แล้วก็มีเซิร์ฟเวอร์
อ๋อ
KRK จี ทีเอ
อ๋อใช่ตอนนี้เงียบมาก เออ
<laughs> ก็อย่าลืมเข้ามาด้วย
ใช่อย่าลืมเข้ามากันด้วยนะครับผมโอเคก็ตอนนี้ช่องบินแล้วเนาะเดี๋ยวติดตามต่อไปว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับช่องห้าล้านซับจะบินไหมก็เดี๋ยวมาดูกันวันพรุ่งนี้มะรืนนี้
หรือว่า
หรือช่องกว่าจะ
บิน
บินไปเลยก็ได้
ก็ตามนั้นแหละไปครับเจอกันครับ
ก็ไม่เป็นไรผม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 ทำใจไว้ละถ้าเกิดไม่ได้จริงๆผมก็จะทำช่องใหม่นะครับคือ
ชื่อช่องอะไรพี่
ช่อง
KRK Food Fit
<coughs> KRK No One
อ๋อไม่เอา KRK Food Fit เดี๋ยวพี่
ไม่ไม่ไม่ <laughs> ความหมายฟุตฟิตไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็นั่นแหละครับผมก็ผมคิดว่านะผมอยู่กับมันมาหกห้าหกปีเนี่ยผมผมคิดว่าผมไม่ต้องพึ่งช่องห้าล้านซับนะครับผมคิดว่าผมทำใหม่เอ่อทุกคนก็น่าจะมา
<laughs> โอเค
support ผมนะครับเพราะว่าผมรู้อยู่แล้วนะครับว่าคอนเทนต์ผมเนี่ย
ดี
เหี้ย นะก็นั่นแหละครับก็ชิบะไปเจอกัน และตอนนี้ช่องของผมก็บินไปอีกช่องหนึ่งแล้วนั่นก็คือช่องห้าล้านซับผม KRK Channel มามาซูมมาดูใกล้ๆดูนะนี่นะกดเข้าไปปุ๊บ <laughs> ระบบได้ยกเลิกบัญชีของคุณเนื่องจากมีการละเมิดอ่าชุมชน
แบบเดียวกันกับช่องสตูดิโอเลย
แม่งเอ้ยมึงจะแฮกช่องกูเพื่อคือผมไม่ได้เสียดายอะไรนะเว้ยผมเสียดายตรงที่ว่า คือคลิปผมอ่ะผมลง Minecraft อ่ะคือวิวแม่งหลักล้านอ่ะผมเข้าใจปะ อ่ะผมพูดแค่นี้เลยผมผมพูดถึงเรื่องอัตราเงินก่อนนะผมเนี่ยมันทำมันใช้เวลาทำการ สองถึงสาม วัน สองถึงสาม วันเนี้ยผมจะเสียรายได้ไป สามหมื่น บาทนะครับ
ประมาณ
โดยประมาณนะก็ อืมโอเคก็ นั่นแหละ คือ
โอเคตามนั้นแหละครับผม
นะครับผมไม่มีอะไรจะพูดแล้วช่องกูบินไปสองช่องแล้ววันนี้กูรู้สึก
ก็เป็นฝันดีของพี่วันนี้
กูรู้สึก กูรู้สึกกูจะนอนดีสบายแบบ
นอนสบาย
ว้าว ว้าว
โอเคตามนั้นแหละครับผม บ๊ายบาย น้องเชียร์
แป๊บนึงนะกูมา
ช่องสองล้านกับไอช่องเจ็ดแสนกับห้าล้านเป็นไงบ้าง
เชียร์ ช่องพี่บินรู้สึกยังไง ฮะ เป็นไร ร้องไห้เลยเหรอ
โอ้ยพี่จะได้ทำมาได้นะ
โอ้ โอ้ ไอ้เหี้ยช่องกูนะแต่น้องกูร้องไห้ทำไมอย่าร้องอย่าร้องอย่าร้องร้องทำไม ร้องทำไม
เจ้าค่ะมันทำมาตั้งนาน
โอ้ไม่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 เรา <laughs> เรากู้ได้จะร้องไห้ทำไม
กูได้แล้วมันบินไปแล้ว
ไม่บินไม่บิน
เดี๋ยวมันก็กลับมาแล้วเชียร์
เดี๋ยวมันก็กลับมา
โอ๊ยเจ็บ
น้องเชียร์ไม่ศรัทธาใน YouTube
อะไรเนี่ยคนติดตามเหลือสองหมื่นแล้วเนี่ย
ฮะ
ฮะไหน
อะไร
เนี่ย เนี่ย
คนคนดูหรือเปล่า
เนี่ยผู้ติดตามสองหมื่นแปดเนี่ย
ผิดช่องน้องเชียร์ช่องบินหมดแล้วอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ช่องไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของเรามันมัน
อันนี้ ไม่ใช่ของเรา
คือน้องเชียร์ฟังพี่นะมันวันหนึ่งวันเนี่ยมันบินมันบินหกช่อง
ใช่ไม่ใช่ช่องกู
แล้วมัน มันมีช่องเล็กช่องใหญ่จุดหลายหลายช่องเลย
อันนี้ไม่ใช่ช่องกู
ช่องพี่แชมป์ไม่มีแล้วช่องพี่แชมป์บินแล้ว
ช่องกูห้าล้านซับ
ถ้าเราชับกับเจ็ดแสนน้องเชียร์ผู้ติดตามไม่ลด
แล้วมึงร้องไม่แล้วร้องไห้ทำไมก่อนโดโดโด
เอ้าพี่แชมป์ช่องมันหายไปเลยพี่แชมป์จ๋าโอ๊ยไม่ต้องหา
ไอ้ยังดูเจ้าของช่องไอ้เหี้ย แล้วทำไมน้องกูร้องไห้วะไม่ไม่พี่คุยกับ YouTube แล้ว YouTube บอกว่า
ได้แน่นอน
ไม่
ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันห้าสิบห้าสิบ มึง
โอ๊ยพอแล้ว
แต่แม่พี่รู้แต่พ่อพี่ยังนอนเครียดอยู่เลย
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไปแกล้งพ่อดีกว่าไหม
เออ
ช่องผมโดนแฮกรู้สึกยังไงครับ
โอ้ตกใจเว้ย
ตกใจทำไม
เออจะเอา ถ้าช่องตกแคก พ่อนอนสภาพอยู่สภาพนี้พ่อจะกินอะไรอนาคต
อ๋อพ่อจะกินอะไร
อืมตอนนี้พ่อก็ลำบาก
เอาเกี่ยวอะไรกับพ่อกินอะไรวะ ไม่ไม่ไม่ตอนนี้คือช่องไม่สามารถเอากลับคืนมาได้แล้วครับ
โอ้แล้วจะทำไงต่อไปเนี่ย เนี่ยถ้าพ่อหายดีก็อยากจะช่วย อยากจะทำอะไรให้มีรายได้
อืม
ไม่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 แต่พ่อ <laughs> นอนอยู่เฉยๆดีกว่าครับพ่อผมป่วยนะฮะปวดติดเตียง
ขา
ขาใช่ แต่แต่ช่องไม่ได้คืนนะรู้ไหมเนี่ยโดนบินไปสองช่องแล้ว
อืมทำไง
KRK Channel กับสตูดิโอ
เจ็ดแสนกับห้าล้าน
เจ็ดแสนกับห้าล้าน
โอ้โห โอ้ทำไงอะ จะสร้างอีกมันก็ลำบากครับ
ไปเก็บขยะขายกัน
ก็นั่นแหละครับก็เดี๋ยวผมเตรียมตัวเป็นเปลี่ยนอาชีพนะครับแชมป์เก็บของเก่าขายนะฮะ
ครับ
ยังไงก็อุดหนุนผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะ
พี่ต้องขอรูปรูปนี้ให้ให้ช่องพี่กลับมาสภาพสักกลินไหมพี่
อย่าไปยุ่งกับแม่กันเลย
กำลังเป็นแม่บ้านอยู่
สักกะลินล้างจาน ช่องฉันโดนบินไปสองช่องแล้วนะแม่
อืม
รู้สึกยังไงครับแล้วคุณคุณคุณบอกผมมาว่าเชียร์ร้องไห้ไปแล้วครับแต่ผมยัง
ยังร้องไห้อยู่
ไม่ผมยังไม่ร้องไห้ครับเพราะผมคิดว่าจะทำใหม่ก็ได้ครับแม่แต่บินแล้วนะเนี่ย
อืม
บินแล้ว
อันนี้บินจริงๆแม่หายหายอันนี้โดนลบไปเลย
หายไปเลย หาไม่เจอเลยเหรอ
แม่เรา search ดูไม่มีช่องขึ้นละ
แม่ลอง search ดิไม่ขึ้นแต่มันจะบอกว่า
ช่องโดนถูกลบไปแล้ว
ช่องบินช่องบินแล้วสองช่องเลย
ทั้งที่มันเอาไปอะนะ
ใช่ลองดิ
ใช่
เฮียเอ้ยมันโคตรเฮียเลยจริง
ใครเฮี้ยนะมานี่มานี่ใกล้ๆถ่ายใกล้ๆเสียงไม่เข้า
เฮียไงนั่นแหละโคตรเฮียเลยจริงๆนะไม่ไง
อ่าแม่ดูนะแม่ดูนะเดี๋ยวฉัน search คำว่า KRK ให้ KRK ใช่ไม่มีช่องแล้วนะ
อืม
หายไปแล้ว
ที่ว่าขึ้นปุ๊บน่ะนะที่ว่า
ตอนแรกขึ้นไลฟ์สดแล้วตอนนี้ปิด
ช่องหลักอะนะ
นี่ไงไม่มีแล้วแม่
ปิดไลฟ์สดปุ๊บหายเลย
KRK Channel ไม่มีแล้ว Studio ก็ไม่มีแล้วเช่นกันเห็นไหมบินครับบินของแท้
อะไรบอกจะไม่บอกจะเขาจะช่วยอยู่
อันนี้คือ YouTube ไม่ช่วยแล้วครับ
อันนี้ YouTube ไม่ช่วยแล้วเพราะมันโดนบินไปแล้วไง
คือบินบินคือไม่ได้แล้ว
ใช่
ไม่มีแล้วช่องฉันไม่มีแล้ว
เอาแม่ก็เปิดดูไม่ไม่กี่แม่เห็นไหมล่ะ
ไม่ใช่มันไม่มีแล้วใช่ไหม
มันจะจะไม่มีอีกแล้วครับบริษัท YouTube
ไม่มีแล้ว ไม่ต้องไปติดต่อที่สหรัฐอเมริกา
งั้นเราต้องติดต่อ
แอฟริกาเลยนะที่มัน
แอฟริกาเฉย
มหารัฐสหรัฐอเมริกา
ไม่ใช่ สหรัฐหรือแอฟริกาที่
สหรัฐอเมริกา
แอฟริกามาทำไมวะ
YouTube YouTube
ไม่ใช่มันพูดอยู่นะมัน พูดอยู่
YouTube YouTube Global อยู่สหรัฐอเมริกาครับ
ไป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  ก็นั่นนะครับ ไม่แม่รู้สึกยังไงตอนนี้ช่องบินสองช่องแล้วกูไม่ได้แล้ว
ช่องบิน
เพราะมันบินไปแล้ว
อืมก็ ไม่รู้จะพูดยังไง
โอเคไปเป็นไรเป็นไร ทำไมถึงแม่ ไหนก็แม่รู้สึกยังไงครับช่องบิน
อืม
อ่าจะร้องไห้ แม่กูจะร้องไห้ อ้าวเป็นไรแม่
เอาไม่ร้องไห้จริง
โอ้ โห
แม่อย่าร้อง
น้องเชียร์ร้องไปแล้วแม่ แม่อย่าร้องน้องเชียร์ร้องไปแล้ว
แม่กูร้องไห้เลย ใครทำแม่กูเนี่ยไอ้เหี้ยฝรั่ง
พี่ ไอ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 เหี้ยไอเหี้ยชิบะ
ไอชิบะ โอ้ไม่ไม่ฉันฉันพูดเล่นแม่ฉันพูดเล่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันมันกลับมามันกลับมาแม่มันกลับมาจริง
เฮ้ยมันก็ไม่มีไม่ใช่เหรอ
มันมี
ยูทูบช่วยไม่ต้องไปอเมริกาไม่ต้องไปอะไรทั้งสิ้นแม่เรานั่งเรานั่งนอนโง่ๆอยู่บ้านเดี๋ยวมันก็กลับมา
YouTube มันช่วยเราอยู่
แม่สาธารใน YouTube support
มามาแม่กูร้องไห้อีกแล้วไอ้เหี้ยร้องไห้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ร้องแล้วไอ้ชาสัตว์ตัดสรู้แล้ว
ไอ้เหี้ยเราเนี่ย
เออแล้วเหรอ
เออ
เออ
แต่สรุป
แหม
ช่องไม่ได้คืน
แหมนี่ก็ร้องไห้
อ่ะ
นี่ก็ร้องไห้เลย
เออแม่กูร้องไห้เอ้าแม่ร้องไห้ทำไมเนี่ย
ดีใจบ้างไอ้เหี้ย
เอา
เหี้ยแล้วมันน่าช่องแชมป์ได้คืนครับทำมาหกปีนะครับก็
พ่อมาอีกคนนึง
มากันทั้งครอบครัวเลย
เออ
ผมพูดเล่นครับช่องผมกู้ได้ครับ
พ่อปิดประตูพ่อเดี๋ยวพี่เนยด่า
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยังไง
พูดเล่นหรือพูดจริง
ฮะ
อย่าพูดเล่นพูดจริงเดี๋ยวมันเป็นยังไง
เฉียวว่าพี่แชมป์บอก
หืม
มันมันมันจะกู้มาได้ไหม
กูได้โอ้โหระดับนี่ช่องช่องอะไรเนี่ยเหี้ยเดี๋ยว
KRK Studio
ไม่
ไม่
ใช่เนย
แชมป์
พ่อคุยกับไอ้เนยหลายครั้งนะ
อืม
พยายามคุยทุกเรื่องเกี่ยวกับงานเกี่ยวอะไรเนี่ยเพราะเป็นห่วง
อือหือ อือหือ อืมคือ ได้เวลาแกล้งแล้วผมก็แกล้งสำเร็จนะครับทุกคนคือแบบดูดิดูแต่ละคนคือแบบ
ไม่ฉันไม่ถือความฉันไม่อยู่ในเฟรมนะ
<laughs>
ไม่ต้องถ่ายไม่ได้
ไม่ไม่แต่อินเสิร์ตตอนเชียร์เราให้นะครับ
โอ้ โอ้ ไม่ช่อง พ่อครอบครัวกูมาหมดช่องกูโดนคือมันไม่ใช่เรื่องใหญ่ครับทุกคนนะตั้งใจตั้งสตินะครับ
จริง
คือผมจะบอกว่าช่องผมกู้ได้แต่ว่าต้องรออีกสองสามวัน
นิดหน่อย เรานิดหน่อย
เออเดี๋ยวตอนนี้ผมขอประชุมก่อนนะไว้เจอกันใหม่คลิปที่ผมกู้ได้นะครับแล้วมาถามเขาอีกทีหนึ่ง หรือเปล่าไม่แน่ใจ และวันนี้นะครับก็เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับเดือนสิบเดือนตุลาคมผ่านไปแล้วนะครับสองอาทิตย์เต็มๆนะครับที่ช่องห้าล้านซับของผมได้หายไปนะครับหายไปทุกคนอาจจะคิดถึงผมหรือไม่คิดถึงผมอาจจะคิดว่าผมไม่ทำช่องแล้วหรือยังไง
ตะไบ
ตะไบ
กรรไกร
ไกคือตอนนี้นะครับผมได้ช่องคืนแล้วครับ ถามว่าทำไมถึงผมได้ช้าจังเหตุมันเกิดเพราะว่าผมเนี่ยไม่สามารถเข้าไปในเมลได้เลยนะครับคือถ้าช่องอื่นเนี่ยเขายังสามารถเข้าไปหลังบ้านได้แต่ผมผมเข้าไปหลังบ้านไม่ได้เลยแล้วก็ไม่มีรหัสสำรองของช่องนะครับแปดหลักหรือหกหลักอะไรไม่มีเลยนะครับก็เลยเขาก็เลยจะต้องโอนช่องผมอะมาให้อีกเมลหนึ่งคือเขาถามวันตอบวันนะครับอย่างเช่นผมถามวันที่สิบเจ็ดเขาตอบวันที่สิบแปดผมตอบวันที่สิบเก้าเขาตอบมาอีกทีวันที่ยี่สิบมันช้าครับมัน delay มากแล้วทีนี้ผมมารู้ทีหลังว่ามันสามารถคุยแชทสดได้ด้วยนะครับอืมแล้วผมก็เป็น ผมไม่ได้คุยแชทสดไงผมผมคุยแบบผ่านอีเมลมันก็ช้านะครับฉะนั้นผมแนะนำให้ไปคุยที่แชทสดดีกว่านะครับถ้าจะให้เร็วนะเขาจะรับเรื่องแบบปุ๊บปั๊บเลยแต่สุดท้ายก็ต้องส่งเมลอยู่ดีอ่ะมาดูกันนะครับว่าอ่าช่องเราเป็นยังไงนะครับตอนนี้ช่องผมเนี่ยห้าล้าน sub เนี่ยห้าล้านได้กลับมาแล้วนะครับผมแล้วก็เป็นช่องชิบะเหมือนเดิมแล้วเราก็ไม่สามารถเปลี่ยนชื่อได้ตอนนี้นะครับเพราะว่ามันมันเพิ่งเปลี่ยนไปนะครับฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาลองเข้าดูตอนนี้ผมไอช่องเจ็ดแสนนะครับผมได้มาเมื่อ อาทิตย์แรกเลยนะครับอ่ะเนี่ยช่องเนี้ยได้กลับมาแล้วแต่ว่าชื่อยังเป็น banned account อยู่นะครับที่เขาเปลี่ยนมาให้อ่าแล้วทีนี้ผมจะลองเข้าดูนะครับอ่าโคตรคิดถึงซ่องเลยเข้าไปที่หน้าจัดการคลิปยังอยู่เหมือนเดิมนะครับอ่าคลิปยังอยู่เหมือนเดิมและทีนี้ผมก็ต้องทำการเปิดทุกคลิปใหม่หมดเลยอ่าก็คือทั้งหมดนะครับผมเสียรายได้ไปทั้งหมดนะสองช่องผมเสียรายได้ไปประมาณ สองแสน กว่าบาทนะครับผมเสียเงินไป สองแสน กว่าบาทนะจากการที่ผมไม่ได้ลงคลิปก็คือ สิบสี่ สิบห้า วันนะครับก็เสียรายได้ไป สองแสน นะครับกว่าบาทก็ถามว่าผมเสียดายไหมผมก็ไม่เสียดายนะครับคือเราได้ช่องกลับมาผมรู้สึกว่าดีกว่าไม่ได้ช่องกลับมาเรื่องเงินเป็นเรื่องเล็กนะครับเรื่องช่องเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็ sub ผมก็ร่วงไปประมาณแสน sub นะครับยังไงก็ถ้าดูคลิปนี้แชร์ให้เพื่อนๆนะครับบอกบอกว่าช่องกลับมาแล้วนะครับกลับมาติดตามกันแล้วก็เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการป้องกันนะครับ Account โอเควิธีการป้องกัน Account เนี่ยก็อันดับแรกนะครับเราต้องมาดูตรงการการยืนยันสองขั้นตอนนะครับอย่าลืมตอนนี้ผมมีการยืนยันแบบ สามถึงสี่ ขั้นตอนเลยด้วยซ้ำนะครับก็คือขั้นตอนแรกนะครับคือการที่อ่าเนี่ยฮะแจ้งข้อความไปที่โทรศัพท์ของเรานะครับเราลงเมลไว้ในเครื่องของเราแล้วก็ไปกดยืนยันนะครับอันนี้คือวิธีเข้าที่หนึ่งนะครับเราทำไว้หลายๆที่เลยเวลาแฮกเกอร์มาเราจะได้แบบกู้ได้ทันนะครับเพราะว่าแฮกเกอร์มันจะเปลี่ยนไม่ได้หมดอันดับที่สองนะครับเราโหลดแอปมาตัวหนึ่งนะครับมันคือแอปตรวจสอบสิทธิ์นะครับก็คือแอปตัวนี้ซึ่งผมโหลดมาแล้วนะครับนี่อันนี้ผมขอเซ็นเซอร์ก่อนเห็นไหมครับคือถ้าเกิดว่ามันเป็นมันจะขึ้นตัวเลขให้เรานะครับผมเวลาเราจะเข้าก็คือเหมือนเหมือน โอ ที พี เบอร์มือถือครับแต่ว่ามันเป็นระบบแบบเป็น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 ผ่าน serial number นะครับผมอันที่สามรหัสสำรองอันอันนี้ก็สำคัญนะครับสมมติว่าถ้าเขาเปลี่ยนเบอร์โทรเราแล้วเนี่ยเราก็ยังสามารถกู้กลับมาได้อีกอันสุดท้ายนะครับอันดับที่สี่ก็คือรหัสสำรองนะครับแปดหลักคือมันจะมีให้เยอะมากให้เรา save ไว้นะครับก็เอาไว้กู้ช่องนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ผมไม่มีเลยผมไม่มีรหัสแปดหลักนะครับผมไม่มีอ่าแอปตรวจสอบสิทธิ์นะครับก็คือผมมีแค่อ่าเบอร์เบอร์มือถือแล้วก็อีเมลอีเมลสำรองนะครับซึ่งผมก็ถูกเปลี่ยนฉะนั้นมันก็ไม่ปลอดภัยฉะนั้นเราเราควรมีระบบ safety ให้ได้มากที่สุดนะครับตอนนี้ผมมีสี่แล้วนะแต่ระบบ safety ที่ดีที่สุดคือต้องป้องกันตัวเองนะครับเริ่มจากตัวเองก่อนคือหนึ่งอย่าไปกดลิงก์มั่วนะครับอย่ากดลิงก์มั่วติดต่อโฆษณามาก็อย่าถ้าเจอลิงก์แปลกๆคือมันจะมาในรูปแบบแบบติดต่อโฆษณานะครับส่วนใหญ่จะเป็นภาษาอังกฤษด้วยมีแปลไทยปะ
มีบ้างบางคน
ไม่ไม่มึงแต่ของมึงเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมก็คือมันจะมาแบบในรูปแบบฝรั่งอะไรเงี้ยคือถ้ารับงานนอกผมแนะนำให้ไปให้ไปศึกษาดีๆนะครับผมผมผมตอนต่อไปนะผมจะถ้าจะรับงานนอกอ่ะผมจะไม่ค่อยรับละเพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นพวกแฮกเกอร์มากกว่านะครับที่ที่ที่มาในรูปแบบคาบของการติดต่อโฆษณา
ใช่ ถ้าอยากจะติดต่อโฆษณาก็ติดต่อที่ไลน์เอาละกันนะครับ
เออถ้าเกิดจะติดต่อโฆษณาผมนะครับติดต่อที่ไลน์นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นให้อ่าถ้าคุณโดนแฮ็กเนี่ยคุณสามารถกู้ช่องกลับมาได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับอ่าไม่ต้องกลัวนะครับว่าโดนแฮ็กแล้วเอ้ยช่องจะหายไป โดนลบคลิปก็สามารถกู้ขึ้นมาได้นะครับ YouTube บอกนะฮะก็อย่างที่ผมบอกไปก็คือผมตั้งแต่คลิปที่แล้วอ่ะจนถึงวันนี้คือสิบสี่วันผมก็ไม่ได้รู้สึกเครียดหรือกังวลอะไรนะครับเพราะว่าผมเชื่อมั่นในหลวงพ่อ YouTube นะครับ
ยู support
YouTube Support นั่นแหละก็ได้ช่องกลับขึ้นมาแล้วยังไงก็อย่าลืมไปอย่าลืมไปทำตามที่ผมบอกด้วยนะครับสี่ขั้นตอนนะฮะสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวไปทำคอนเทนต์ละไปเจอใหม่คลิปหน้าแล้ววันนี้สวัสดีครับ